เธอจะไปแล้วเหรอ
นายได้ตามที่ต้องการแล้วนี่
ก็ใช่อยู่หรอก โอเค ฟังนะ ฉันเข้าใจว่าเธออาจจะรู้สึกกลัว
ฉันไม่ได้กลัวซะหน่อย ก็ไม่มีใครขอให้ฉันอยู่ต่อนี่
แต่ก็ไม่มีใครขอให้เธอไปนะ
นายต้องทำให้ได้ดีกว่านั้น
ถ้ามีใครสักคนช่วยฉันก็คงจะดี ถ้ามีเธอช่วยฉันยิ่งดีใหญ่เลย
ทำงานกันเป็นทีมใช่ไหม
ใช่ ทำงานกันเป็นทีม
ทำงานเป็นทีมไม่เก่งเลยสินะ
ไม่เลย
มันยากนะหรือไง
ไม่หรอก
งั้นก็มาเถอะ
แน่นอน เอาละ ดูซิว่าเราเจออะไรมาบ้าง แน่ใจนะว่า IP address นั่นอยู่ที่นี่
มันอยู่ที่นี่ชั้นบนสุด แต่เราจะขึ้นไปดูที่นั่นได้ยังไง
ก็ใช้กล้องน่ะสิ
Damn, dog, why you going so hard like that? Your bitch piss you off this morning?
Man, we ain't got time for this shit. I ain't got time for her.
ดูนั่นสิ พวกมันต่อสายกันเองไปทั่วทั้งตึกเลย นี่ไม่ใช่แค่พวกแก๊งธรรมดาแล้ว พวกมันติดอาวุธครบมือเลยนะเนี่ย
เหมือนป้อมปราการ ฉันไม่เห็นทางที่จะเข้าไปได้เลย นายเคยทำอย่างนี้มาก่อนสินะ
ฉันไม่ยอมรับอะไรทั้งนั้น
Oh yeah, motherfucker. Yeah, that's
Hey man, this all a big
พวกเขาอยู่ที่นี่กันจริงๆเหรอ
แล้วก็ตายที่นี่ด้วย
นั่นไง IP address ได้มาจากห้องนี้แหละ
มีการ์ด reader บนนั้นด้วย บ้าชิป กุญแจถูกซ่อนไว้ใน dog tag ของมัน
ฝั่งนั้นไม่มีใครขโมยอะไรไปจากแกหรอกไอ้หนูโทรหาเจ้านายแกเลย ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
ก็ใช้ไปสักนิดนึงอ่ะ เบียดบักแจ็คก็มานี่เลย ก็ฉันบอกไปแล้วไงให้วางไว้ที่เดิมไอ้ของชิ้นนี้มันไร้ค่าเส้นดี แกจำบรูด็อกของคุณย่าได้ไหมไอ้เตี้ยล่ำนั่น
มันหัวโกงเหรอเนาะ
ใช่ มันวิ่งหาแกทุกทีตอนแกเรียกมัน
โอ้โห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 
แล้วก็ยังฉี่ราดพื้นไปทุกที่ด้วย
ใช่ใช่
รู้ไหมฉันพูดถึงอะไร
รู้
ไม่แกไม่รู้เลย ฟังนะ แกจะทำธุรกิจฉันพัง แล้วแกคิดว่าใครจะชนะ ระหว่างแกกับธุรกิจ เฮ้ย คุณควินอยู่ในสายแล้วครับ
ธุรกิจ
คุณควิน
ผมให้คุณจัดการเรื่องสินค้าและความปลอดภัย แล้วทีนี้คุณก็มาขโมยรายชื่อแขกผมไป ผมไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปหรอกนะคุณอิรัก
เดี๋ยวใจเย็นเรื่องไม่ใช่แบบนั้นผมคิดว่าคุณสับสนแล้วล่ะนี่เป็นการร่วมมือทางธุรกิจ แขกคุณก็คือแขกผมเราค่อยคุยกันตอนงานประมูลจะดีไหม
อย่าทำตัวแบบสะท้อนนะคุณอิรัก ถ้าเป็นที่ที่ผมโตมาแล้วก็คุณโดนยิงแสกหน้าไปแล้ว ไอ้ผีแคระนี่จะทำอะไรก็เชิญเลยแล้วสะท้อนนี่มันตัวอะไรวะ ตัววีเซลไง
วีเซลเหรอ โอ้แม่งเลย มีอะไรอีกไหม
ฉันมองไม่ออกเลยว่านายจะหาทางเข้าไปได้ยังไง ยิ่งห้องนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย แม้แต่ระบบรปภที่ประตูก็เข้ารหัสเอาไว้
ไอเด็กอ้วนนั่น เบสบัฟ มันจะพาฉันเข้าไปเอง
ง่ายๆงั้นเลยเหรอ ทำไมเขาต้องช่วยเราล่ะ
ฉันพนันว่ามันต้องทำอะไรพลาดไปจนเกือบถูกยิงแสกหน้าอยู่แล้วล่ะ เพราะงั้นพอมันทำอะไรพลาด ฉันจะบันทึกมันเอาไว้ ไม่มีอะไรเปลี่ยนคนได้ดีเท่ากับการแบล็กเมลอีกแล้ว